ไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel วันนี้เนี่ยผมจะมาทำเมนูขาหมูนะครับซึ่งเป็นขาหมูสูตรโบราณแบบอร่อยอร่อยนะครับซึ่งสูตรนี้บอกได้เลยว่าไม่เหมือนใครแน่นอนแต่ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำนะครับรบกวนเพื่อนๆนะครับฝากกดติดตามทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้เพื่อนๆในทุกวันพุธศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะครับว่าคลิปหน้าอยากผมทำเมนูอะไรหรือว่าอยากให้ผมบอกทริคในการเข้าครัวอะไรนะครับหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกัน ไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันครับเริ่มจากอันนี้ผมตั้งน้ำไว้ให้เดือดนะครับ จากนั้นก็ให้เราเตรียมขาหมูนะครับวันนี้ผม ใช้ขาหมูขนาดใหญ่นะครับนี่ก็หั่นเป็นสามท่อนนะครับจะได้เอามาตุ๋นได้ง่ายครับอันนี้ก็เอาไปล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นก็ให้เตรียมขิงนะครับอันนี้เป็นขิงทุบนะครับเดี๋ยวผมจะ ใส่ลงไปในน้ำเดือดนะครับ ตัวขิงเนี่ยก็จะช่วยให้ ดับกลิ่นนะครับเพราะว่าบางทีขาหมูมันจะมีกลิ่นสาบนะครับ ก็ใส่ขิงลงไปเพื่อดับกลิ่นนะครับแล้วก็ช่วยให้ตัว หนังหมูของเราเนี่ยเปื่อยนุ่มได้ง่ายนะครับ จากนั้นก็ใส่ขาหมูลงไปได้เลยนะครับ ขาหมูนี้เป็นขาหมูที่ อุณหภูมิห้องนะครับไม่ควรใช้ขาหมูที่แช่แข็งนะครับ เวลาต้มเนี่ยก็ต้มให้น้ำมัน ท่วมตัวหนังหมูนะครับหรือว่าท่วมตัวหมูนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะต้มไว้ประมาณสิบนาทีนะครับ อันนี้หลังจากเราต้มจนครบเวลาแล้วครับก็ให้เราปิดไฟได้เลยนะครับ แล้วก็ตักขึ้นนะครับ อันนี้เนี่ยตัวเนื้อข้างในมันอาจจะยังไม่สุกนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเราต้องการแค่ตัวหนังมันสุกนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับจากนั้น ขาหมูนะครับที่ทิ้งไว้ให้มัน เย็นลงนิดนึงนะครับ อันนี้เราผมจะเอามา จิ้มนะครับ ผมก็จะจิ้มตัวหนังนะครับให้มัน ทั่วๆนะครับ แล้วก็ใช้ตัวปลายมีดนะครับจิ้มลงไปด้วยนะครับ อันนี้ก็จิ้มให้ทั่วเหมือนกันนะครับ ทำทั้งตัวชิ้นใหญ่แล้วก็ชิ้นเล็กนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันในขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับหลังจากจิ้มเสร็จนะครับผมจะเอามีดนะครับกรีดอย่างนี้นะครับเล็กน้อยคือกรีดไม่ต้องให้ตัวหนังมันขาดนะครับ กรีดให้มันแค่พอเข้าตัวหนังมันพอนะครับ กรีดมันให้ทั่วๆนะครับ จากนั้นผมก็จะใช้เกลือนะครับทา ทาตัวหนังนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาตัวขาหมูนี้นะครับไปแช่ตู้เย็นทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับ โดยที่ไม่ต้องหาอะไรปิดไว้เลยนะครับคือตั้งไว้ในตู้เย็นแบบนี้นะครับ วิธีนี้เนี่ยก็จะนำให้ตัว หนังของตัวขาหมูเนี่ยมันแห้งนะครับแล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้เรามาดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับแล้วก็อันนี้หลังจากเรานำขาหมูนะครับแช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืนนะครับเนี่ยหนังมันจะแห้งๆแข็งๆแบบนี้นะครับเนี่ยอันนี้ผมเพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นนะครับแล้วก็มา ตั้งน้ำมันเลยนะครับอันนี้ผมใช้ไฟ กลางๆค่อนไปอ่อนนะครับจากนั้นก็ไม่ต้องรอให้น้ำมันมันร้อนมากนะครับผมจะใส่ ขาหมูลงไปเลยนะครับ อันนี้น้ำมันไม่ท่วมไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าเน้นคือเราต้อง ทอดตัวหนังมันก่อนนะครับเพราะว่าตัว ขาหมูมันค่อนข้างที่จะหนักนะครับ เดี๋ยวตัว หนังมันจะไหม้ได้ แล้วก็อันนี้ตอนทอดต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าขาหมูมันยังไม่สุกดีนะครับ ถ้าเราทอดด้วยไฟแรงเลยเนี่ยมันจะระเบิดได้นะครับ ก็อันนี้หลังจากทอดเสร็จนะครับก็จะได้แบบนี้นะครับจริงๆตัวนี้เนี่ย ขาหมูเนี่ยมันจะต้องฟูแบบตัวขามันนะครับแต่ว่าพอดีตอนทอดอ่ะผมไม่ได้ยกหนังมันเพราะว่า มันหนักนะครับจริงๆถ้าใครพอยกไหวเนี่ยก็ยกให้มันลอยขึ้นนะครับมันก็จะฟูเหมือนตัวขาตัวนี้นะครับเนี่ย มันก็จะกรอบด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันครับไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาเริ่มทำตัวน้ำขาหมูกันเลยนะครับ เริ่มจากอันนี้ผมใช้หม้อนะครับ ตั้งหม้อเลยนะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับ นี่ใช้ไฟกลางๆนะครับจากนั้นก็ให้ตามด้วย รากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยครับ อันนี้ก็ประมาณ เอ่อเท่าๆกันนะครับแล้วก็ตำรวมกันไม่ต้องแหลกมากนะครับ ผัดให้มันมีกลิ่นหอมนะครับนี่ผมจะเติมน้ำมันไปอีกนิดนึง พอมันเริ่มมีกลิ่นหอมนะครับแล้วก็เริ่มเหลืองนะครับผมจะใส่ โป๊ยกั๊กกับอบเชยลงไปนะครับอันนี้ผมก็เอาไปล้างหนึ่งรอบก่อนนะครับ เพราะว่าบางทีมันจะมีแบบ เศษดินเศษอะไรเงี้ยครับเราก็ต้องล้างทำความสะอาดก่อนรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็มาผัดให้มีกลิ่นหอมเลยนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยเห็ดหอมแห้งครับอันนี้ผมเอาไปแช่น้ำแล้วนะครับ ใส่ลงไปผัดให้หอมเลยนะครับ พอทุกอย่างเริ่มมีกลิ่นหอมครับผมจะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปครับ น้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับ วันนี้ผมจะใส่เยอะหน่อยนะครับ จากนั้นก็ผัดให้น้ำตาลละลายนะครับ พอน้ำตาลละลายนะครับก็รอให้น้ำตาลมันส่งกลิ่นหอมนิดนึงนะครับ พอน้ำตาลเริ่มมีกลิ่นหอมนะครับเราก็เริ่มเป็นเป็นสีน้ำตาลเข้มๆนิดนึงนะครับให้ใส่ผงพะโล้ลงไปนะครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะครับ จากนั้นก็อันนี้เป็นเคล็ดลับนะครับผมจะใส่มะขามเปียกลงไปนะครับอันนี้จะใส่ไปทั้งเนื้อทั้งน้ำทั้งเม็ดเลยนะครับ น้ำมันเนี่ยผมก็เอาน้ำเปล่านะครับใส่ไปนิดเดียวนะครับแล้วก็แช่มันไว้ให้มันอืด นี่ผมจะใส่ลงไปเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยเพิ่มความกลมกล่อมนะครับแล้วก็จะทำให้ขาหมูของเราเปื่อยง่ายด้วยครับ ส่วนมากเขาจะไม่ใส่ครับมันจะมีเฉพาะสูตรที่บ้านของผมที่จะใส่ลงไปนะครับแล้วก็จากนั้นนะครับให้ใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับ ขั้นตอนนี้ให้เปิดไฟแรงได้เลยนะครับ พอใส่น้ำไปได้พอสมควรครับให้ใส่ขาหมูลงไปได้เลยนะครับ อันนี้ให้ใส่น้ำไปให้ท่วมขาหมูนะครับ จากนั้นผมก็จะปรุงรสด้วยเกลือครับ ซีอิ๊วขาวครับ แล้วก็ซอสหอยนางรมนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วดำนะครับเพื่อเพิ่มสีสันนะครับ จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้มออกมาสีมันจะสวยอยู่แล้วแต่ว่า สำหรับใครที่ชอบสีเข้มๆก็ใส่ลงไปนิดนึงก็ได้นะครับ อันนี้ผมชอบให้มันสีเข้มๆผมก็จะใส่ลงไปหน่อย สำหรับรสชาติตอนนี้เนี่ยมันจะยังไม่จัดมากนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราเคี่ยวไปเรื่อยๆเนี่ยน้ำมันจะลดลงไปเยอะมากๆนะครับแล้วเดี๋ยวตัวน้ำมันจะค่อนข้างเข้มข้นนะครับอันนี้ให้เราเคี่ยวมันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ อีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับเพิ่มความอร่อยนะครับผมจะใส่เป็น ผักกาดดองนะครับอันนี้เป็นผักกาดดองหัวใหญ่นะครับผมเอาไปลวกน้ำเปล่าหรือว่าลวกน้ำร้อนนะครับหนึ่งทีนะครับเพื่อทำความสะอาดนะครับ จากนั้นผมก็จะ ใส่ลงไปนะครับ นี่ผมใส่ลงไปตุ๋นทั้งหัวเลยนะครับ ตัวผักกาดดองเนี้ยมันจะมีความเปรี้ยวเหมือนกันนะครับ แล้วก็ มันจะมีรสชาติความอร่อยของมัน ใส่ไปเนี่ยก็จะช่วยให้ขาหมูของเรา เปื่อยนุ่มนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราตุ๋นออกมาเนี่ยตัวผักกาดดองมันก็จะนุ่มนะครับ แล้วก็มีความอร่อยนะครับ แต่ว่าตัวผักกาดดองอันนี้เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นมาก่อนนะครับ เคี่ยวไว้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็มาเอาขึ้นนะครับ แล้วก็ที่ผมจะใส่ถัดมานะครับ ก็จะเป็นไข่ต้มนะครับ อันนี้ผมจะใส่ลงไปเลยนะครับ เพราะว่าผมต้องการ ให้ไข่เนี่ยมันซึมตัวน้ำมันเข้าไปนะครับ จะได้มีความอร่อย อันนี้เนี่ยเราใส่ไปแล้วเนี่ย เราไม่ต้องคนมันแล้วนะครับ ปล่อยมันไว้เลย เดี๋ยวไข่มันจะซึม ตัวน้ำซุปเข้าไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอเราตุ๋นเสร็จพร้อมขาหมูเนี่ย มันจะแข็งนะครับ สำหรับใครที่ไม่ชอบไข่แข็งๆก็ ยังไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ให้ไปใส่ที่หลังนะครับ เดี๋ยวเรา เปิดฝาตุ๋นทิ้งไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้น้ำมัน ระเหยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพอตัวผักกาดดองสุกเนี่ยเราเอาผักกาดดองออกใช่ไหมครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มปิดฝามันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะเป็นยังไงนะครับ อันนี้หลังจากผมตุ๋นไปใช้เวลาสี่ชั่วโมงกว่านะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับเห็นไหม มันกระดูกมันจะ ล่อนหลุดหมดแล้วนะครับ คือเปื่อยแล้ว แล้วก็ไข่ของเราเนี่ย สีค่อนข้างเข้มแล้วนะครับ ตัวหมูตอนนี้เนี่ยจะค่อนข้างแบบ ยุ่ยเลยนะ ถ้าเราทอดหนังให้มันฟูเนี่ย เวลาต้มออกมานะครับ ตัวหนังมันก็จะฟูด้วยนะครับ เห็นไหม มันจะทำให้ดูแบบฟูน่ากินนะครับ อันนี้ก็แบบใช้ได้แล้ว เวลาเราคนเนี่ยระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราใส่ไข่ลงไปแล้วนะครับ ระวังไข่มันแตกนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะเปิดให้มัน เดือดอีกครั้งนะครับ พอน้ำเดือดนะครับ ผมจะใส่คะน้าลงไปครับ อันนี้ใส่ไปแบบนี้เลยนะครับ ใส่ไปแล้วก็ กดๆให้ตัวคะน้ามันจมลงไปนะครับ วิธีนี้เนี่ยก็จะทำให้แบบคะน้าของเรานะครับ มีความอร่อยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปผัดให้เสียเวลานะครับ แล้วก็แช่มันไว้ก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งให้มันสุกก่อนนะครับ สำหรับตัวน้ำเนี่ยผมไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มนะครับ เพราะว่า เราปรุงไว้นะแล้วเราเคี่ยวไปสังเกตว่าตอนแรกน้ำมันเต็มใช่ไหมครับ ตอนนี้น้ำมันลดไปเกือบครึ่งเลยนะครับ ทำให้ตัวรสชาติมันค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็อร่อยแล้วครับ อันนี้ผม พอแล้วครับ ก็ปิดไฟเลยนะครับ ก็สะเด็ดน้ำมันนิดนึงนะครับ แล้วก็เอาใส่จานพักไว้ก่อนนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับขาหมูสูตรนี้เนี่ยสามารถนำไปโปะบนข้าวนะครับ ก็เป็นข้าวขาหมู แล้วก็สูตรนี้เนี่ยรับประกันเลยว่าทำขายได้แน่นอนนะครับ แต่ว่าอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ แต่ว่าเวลาตุ๋นออกมาแล้วเนี่ยอร่อยมากแน่นอน แล้วก็สังเกตหนังนะครับนี่ สูตรอื่นทั่วไปหนังมันจะไม่ค่อยแบบ ฟูๆใช่ไหมครับ แต่สูตรนี้เนี่ยหนังจะค่อนข้างฟูนะครับ ทำให้มันดูน่ากินนะครับ แล้วก็สูตรนี้เนี่ยเนื้อนุ่มแน่นอน ตัวไข่เนี่ยจะค่อนข้างแข็งนะครับ แต่ว่ามีรสชาติอร่อยกลมกล่อม ตัวผักเนี่ยกรอบดีแน่นอน แล้วก็ตัวผักอันนี้ก็จะ ไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับ แล้วก็รสชาติอร่อย เวลากินคู่กันเนี่ยอร่อยแน่นอน อันนี้ผมจะชิม เนื้อกับหนังแล้วกันนะครับ คือตัดนิดเดียวก็คือขาดแล้ว ถ้าจะทำเป็นข้าวขาหมูขายนะครับ ก็หั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็โปะบนข้าวแล้วก็ ใส่ไข่นะครับ ใส่ตัวผักคะน้าแล้วก็ผักกาดดองตัวนี้นะครับ ลงไปข้างๆนะครับ แล้วก็เอาน้ำขาหมูที่เราตุ๋นไว้เนี่ยราดก็ได้แล้วครับ สำหรับสูตรนี้ผมไม่ได้ทำน้ำส้มสำหรับกินกับข้าวขาหมูนะครับ เพราะว่ามันทำค่อนข้างง่ายอยู่แล้วมาชิมดู ตัวนี้ต้องบอกว่าเนื้อนุ่มมากนะครับ แล้วก็สูตรนี้เนี่ยจะพิเศษเพราะว่าจำได้ไหมครับว่าตอนแรกเนี่ยเราใส่มะขามเปียกไป แล้วก็ตัวผักกาดดองเนี่ยมีรสชาติเปรี้ยวทำให้ตัว ขาหมูของเราเนี่ยมีความกลมกล่อมมากนะครับ มันจะมีความหวานความเค็ม แล้วก็มีความเปรี้ยวเล็กๆนะครับทำให้เวลากินเนี่ยมันกลมกล่อมโดยที่เราไม่ต้องใส่ผงชูรสเลยนะครับ ยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับที่ผมจะนำมามอบให้